ข้อผิดพลาดอีกด้านหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสื่อรูปแบบไหนก็ตามนะครับ ถ้าเรามีการใช้งานที่อาจจะไม่เหมาะสมนะครับ ก็จะทำให้สื่อนั้นเนี่ยลดประสิทธิภาพลงไปนะครับ รูปแบบแรกก็คือการที่เราสร้างชิ้นงานมาแล้วเราเปิดไฟล์ไม่ได้ อันนี้ก็เป็นปัญหาที่พบขึ้นบ่อยนะครับ เป็นเพราะอะไรครับ เป็นเพราะเรื่องของการ Export ที่เวอร์ชันมันไม่เหมาะสมนะครับ อย่างเช่นสมมติ PowerPoint นะครับเราเซฟมาเป็นเวอร์ชันที่ใหม่เกินไปในขณะที่เครื่องที่เราไปนำเสนอเนี่ยอาจจะเป็นเครื่องที่ใช้เวอร์ชันที่ต่ำมากๆ อาจจะทำให้เราไม่สามารถเปิดไฟล์นั้นได้นะครับ หรือจะเป็นลักษณะของการเซฟข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์นะครับ มีการเซฟใส่แฟลชไดรฟ์หรือ write ใส่ ซี ดี ดี วี ดี แต่ว่า write มาไม่สมบูรณ์ Copy มาไม่ครบอย่างเงี้ยเวลาเราไปเปิดก็อาจจะเปิดไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องเอ่อคิดว่าอาจจะมีปัญหาแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้นะครับ ต้องตระหนักถึงปัญหาตรงนี้ วิธีการแก้ไขก็คืออาจจะมีการเซฟหลายรูปแบบนะครับ อยู่ใน ซี ดี ใน ดี วี ดี แล้วไม่พออาจจะอยู่ในแฟลชไดรฟ์ด้วยนะครับ หรือว่าถ้าจะให้ปลอดภัยหน่อยก็อาจจะต้องมีการเซฟหรือว่าอัปโหลดขึ้นไปในระบบคอมพิวเตอร์นะครับ เช่นการฝากไว้ในตัวอีเมลต่างๆนะครับ โดยการส่งเข้ามาหาตัวเองก็ได้ แล้วก็แนบไฟล์ไป หรือว่าฝากไว้ในช่องของการอัปโหลดต่างๆ ที่มีระบบที่ให้บริการในการฝากไฟล์ได้เยอะแยะนะครับในปัจจุบัน แล้วก็เอาไฟล์ที่เราทำไว้เนี่ยใส่เข้าไปในนั้นก่อนนะครับ เพื่อเป็นการป้องกัน แล้วก็สำรองไฟล์ไว้ในกรณีที่เราเตรียมมาแล้วมันเปิดไม่ได้ ข้อผิดพลาดอีกส่วนหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของการละเลยที่จะลืมตรวจสอบอะไรบางอย่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการตั้งค่าหน้าจอไว้นะครับ บางทีเราอาจจะตั้งหน้าจอคอมพิวเตอร์เราให้มีการพักหน้าจอนะครับ เวลาที่เปิดค้างไว้นานๆอย่างเงี้ย แล้วก็ให้มันมีการพักหน้าจอเพื่อประหยัดพลังงาน อันนี้ถ้าเรากำลัง present อยู่แล้วเราก็พูดอธิบายนะครับไปหน้าจอใดหน้าจอหนึ่งมันนานเกินไปเนี่ยบางครั้งเครื่องอาจจะตัดการทำงานหน้าจอไปนะครับทำให้เกิดเป็นหน้าจอสีฟ้าหน้าจอสีขาวขึ้นมาบนบน จอจอรับภาพนะครับที่เรากำลัง present อยู่ก็จะทำให้การนำเสนอนี่มันสะดุดได้ หรืออาจจะร้ายแรงกว่านั้นนะครับ เช่นบางท่านทำเป็น ลักษณะของ screen saver เก็บไว้ในเครื่องของเราเองนะครับ แล้วบางครั้งเนี่ยเราอาจจะตั้ง screen saver เป็นรูปที่อาจจะไม่เหมาะสมนะครับ เช่นเป็นรูปตัวการ์ตูน เป็นรูปภาพอื่นๆที่ไม่เหมาะสมอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราเผลอให้มันแสดงผลออกมาในหน้าจอก็อาจจะทำให้การพูด หรือการนำเสนอของเราเนี่ยหมดความน่าเชื่อถือไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะต้องมีการตรวจสอบก่อนนะครับ ว่าเครื่องเราเนี่ยตั้งค่าอะไรไว้ แล้วก็พยายามเอาส่วนที่คิดว่าจะส่งผลกระทบต่อการนำเสนอพวกนี้ออกไปจากเครื่องของเรานะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่จะทำให้การนำเสนอของเราเนี่ยดูไม่เป็นมืออาชีพก็คือ การที่เราละเลยหรือไม่ใส่ใจกับรายละเอียดที่อยู่บนหน้าจอนะครับ บ่อยครั้งที่เราพบว่ามันจะมีข้อความหรือตัวอักษรที่มันผิดปรากฏอยู่บนหน้าจอนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เราต้องมีการตรวจทานให้ดี คนที่พิมพ์ข้อความลงไปเองนะครับ อาจจะรีบพิมพ์แล้วก็มีข้อความที่ผิดพลาด ปรากฏอยู่ในหน้าจอนะครับ หรือบางคนเนี่ยใช้วิธีการนำข้อมูลจากเอกสารอื่น เช่นจากอินเทอร์เน็ตนะครับ เอามาใส่ไว้ในหน้าจอของเราเนี่ย ถ้าเราไม่มีการตรวจสอบให้ดีนะครับ ข้อผิดพลาดตรงนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยดูแล้วไม่น่าเชื่อถือนะครับ ดูแล้วเป็นคนที่ไม่ละเอียดรอบคอบได้ ซึ่งก็จะส่งผลนะครับต่อความน่าเชื่อถือของเรานะครับ แล้วก็ทำให้คนที่มาดูเราพูดหรือนำเสนอเนี่ยนะครับ รู้สึกไม่เชื่อมั่นในตัวเรานะครับ อาจจะส่งผลต่อการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรากำลังปฏิบัติอยู่ เช่น เรื่องของถ้าเราไปสมัครงานแล้วมีข้อมูลที่มันผิดพลาดปรากฏออกไปอย่างเงี้ย ความละเอียดรอบคอบตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ทำให้เราเนี่ยโดนหักคะแนนได้นะครับ เอ่อ เรื่องสุดท้ายนะครับที่อยากจะพูดถึงในเรื่องของข้อผิดพลาดที่เกี่ยวกับการใช้งานก็คือเรื่องของการใส่เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับลงไปในสื่อของเรามากจนเกินความจำเป็นนะครับ บางท่านอาจจะชินกับการใส่เอฟเฟกต์ในการ เอ่อนำเสนอข้อความวิ่งออกมานะครับ ในสื่อรูปภาพวิ่งออกมา มีเอฟเฟกต์มีเสียงต่างๆ ลูกเล่นมากมายนะครับในหน้าจออันนี้ถือว่าแทนที่จะทำให้ดูน่าสนใจนะครับ กลับจะทำให้เอ่อสื่อประกอบการพูดการนำเสนอของเราเนี่ยมันดูรกตาดูน่ารำคาญนะครับ แสดงถึงความไม่เป็นมืออาชีพนะครับ เพราะฉะนั้นเอฟเฟกต์ที่เกี่ยวข้องกับการปรากฏของตัวข้อความหรือรูปภาพเนี่ยถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่ควรจะใส่นะครับ อาจจะใช้การเอฟเฟกต์แบบพื้นฐานเล็กน้อย เพื่อให้การเปิดตัวของสื่อเรามีความน่าสนใจขึ้นมานิดนึงได้นะครับ เช่นเอฟเฟกต์ประเภทที่เป็นลักษณะของการ fade in fade out อย่างเงี้ยอาจจะพอใส่เข้าไปได้ แต่ถ้าเป็นเอฟเฟกต์ที่มีลูกเล่นเกินความจำเป็นนะครับ แล้วอาจจะทำให้การนำเสนอเนี่ยมันดูสะดุดตา แล้วก็ไม่ไม่น่ามองเท่าไหร่นะครับ รวมถึงเสียงด้วยนะครับ เสียงก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยคิดว่าเอามาใส่แล้วเนี่ยจะทำให้ตัวสื่อมันดูเร้าใจมากยิ่งขึ้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นข้อผิดพลาดนะครับ เพราะว่าผู้ที่ให้เสียงหรือผู้ที่พูดก็คือตัวผู้พูดหรือผู้นำเสนอนั่นเองนะครับ การที่เราใส่เสียงเอฟเฟกต์ลงไปในสื่อของเราเนี่ยในขณะที่เรากำลังพูดอยู่มันจะทำให้เสียงนั้นเนี่ยเข้ามากวนการพูดของเรานะครับ แทนที่คนฟังเนี่ยจะตั้งใจฟังสิ่งที่เราพูด ก็กลายเป็นว่าโดนเสียงตรงนั้นเนี่ยเข้ามารบกวน จนบางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องหยุดพูดหยุดนำเสนอเพื่อให้เสียงตรงนั้นเนี่ยมันเงียบไปก่อนถึงจะพูดต่อได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะฝากให้ทุกคนนะครับ ตระหนักว่าการใช้เสียงควรจะใช้เท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ อาจจะใช้ในกรณีที่เป็นลักษณะของการให้ feedback ได้ เช่นเราทำเป็นกิจกรรมนะครับ เอ่อมีการถามตอบคนที่เข้ามานั่งฟังนะครับ ถ้าตอบถูกอาจจะมีเสียง เอ่อ เอฟเฟกต์ในเชิงบวกนะครับ เช่นเสียงปรบมือนะครับ หรือเสียงชื่นชมเนี่ยปรากฏขึ้นมาได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่เราพอจะนำมาใช้ได้นะครับ เอ่อพูดถึงเอฟเฟกต์ในเรื่องของการปรบมือเนี่ยอยากจะฝากไว้นิดนึงว่าเอฟเฟกต์การปรบมือเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อเราไม่ควรจะใส่เอฟเฟกต์นี้ไปในส่วนสไลด์ท้ายสุดของการพูดนะครับ หลายๆคนบอกว่าพอพูดถึงหน้าสุดท้ายแล้วเนี่ยมีเสียงปรบมือสักหน่อย เหมือนกับคล้ายๆกับการที่เรานำเสนอเสร็จแล้วนี่ผมอยากจะแนะนำว่าไม่ควรใส่เข้าไปนะครับ เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคนที่จะปรบมือให้กับผู้พูดคือตัวเรานะครับ คนคนนั้นก็คือผู้ชมนั่นเองนะครับ เราควรจะให้ผู้ชมทำหน้าที่ในการปรบมือ การที่เราใส่เสียงปรบมือให้ตัวเอง อันนี้ก็เหมือนเป็นการเยินยอตัวเองนะครับ ว่า น่าสนใจแล้วก็พูดได้น่าฟังงั้นแนะนำว่าไม่ควรจะใส่เข้าไปนะครับ ก็อาจจะใช้เอฟเฟกต์ในกรณีอย่างที่ไปเมื่อกี้ก็คือว่าใช้เอฟเฟกต์ในเรื่องของการชมเชย หรือว่าให้รางวัลกับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมน่าจะเหมาะสมกว่านะครับ จริงๆในส่วนของหลักการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้งาน PowerPoint นะครับเพื่อแก้ไขหรือป้องกันไม่ให้มีข้อผิดพลาดเนี่ยยังมีอีกหลายหลักการนะครับ แต่ด้วยเวลาที่จำกัดในส่วนของคลิปวิดีโอนะครับ ทุกท่านสามารถที่จะไปศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมได้จากเอกสารที่แนบอยู่นะครับในระบบการเรียนของเรานะครับ ซึ่งตรงนั้นนี่ก็จะมีข้อมูลที่ชัดเจนมีตัวอย่างชัดเจนให้ท่านได้ศึกษามากขึ้นนะครับสำหรับเนื้อหาในสัปดาห์นี้ก็คงจะจบเพียงแค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในหัวข้อต่อไป สวัสดีครับ